ครับยกที่สี่ท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีครับมวยคู่นี้ไม่มียกห้าครับอะไรเกิดขึ้นและเกิดขึ้นกับใคร แทง ดูครับไม่ยี่ละจะควงศอกอีกแล้วไกรชีวิตยันกันไว้ครับตั้งกำแพงหน้าดันเอาไว้ วางแข้งโดนฮุกอีกทีหนึ่งวางแข้งเฉยๆดูครับดูยอดบนฟันศอกสิครับ โอ้โหมีอย่างนี้ที่ไหนอีกไหมครับที่มวยศอกอย่างนี้ อย่าให้ฟันศอกเป็นชุดได้นะครับต้องระวังนะครับฟันศอกอีกแล้วแทงเข่าแทงเข่าแทงเข่าฟันศอกโอ้โห มาแล้วครับเป็นชุดชุดใหญ่ด้วย แทงโอ้ยแทงเข่าลูกนี้กระตุกแดงเหลือเกินครับ ไกรชีวิตแข็งเลยครับแข็งแล้ว แข็งแล้วครับจุกครับจุกแล้วครับไม่ไหวแล้วฟันศอกอีก จุกต้องถอยครับตัวแข็งแล้วครับตั้งกำแพงหน้าโดนอีกแล้ว โอ้โหดูครับยอดขุนพลแต่งแล้วครับแต่งแล้วฟันแล้วหันหลังไกรชีวิตไม่ไหวครับหันหลังโอ้โหมันเหมือนวัวหรือไก่ครับตอนที่เสียหลักเสียเหลี่ยมเพลียงพล้ำแล้วทำท่าจะไม่เอานะครับ มองไม่เห็นครับมองชกไม่ได้เลยครับ